สวัสดีครับวันนี้เรามาจับฉลาก
จับฉลาก
ให้กับลูกค้าของพ่อหนุ่ยกันนะครับ
ครับผมอันนี้คือหมายเลขนะครับหมายเลขก็คือ1
แผ่นจับฉลาก
ถึง 100นะ น้องนั่งลง
มาอย่าลืมไปรับชมคลิปที่ลียินกับลียิน Channel ด้วยนะครับ
<laughs> ฝากช่องใน YouTube ด้วย ก็ อันนี้คือที่เรา ขึ้น status นะครับจับรางวัลนะสำหรับท่านที่ไม่เคยสักกับผมนะครับก่อนนะ ลงชื่อไว้ในคอมเมนต์แล้วเนี่ยในเมนต์นี้จะมีอยู่ประมาณ90 กว่าคนนะครับ90กว่าคนแต่ผมยังไม่รู้นะว่าใครอยู่หมายเลขที่เท่าไหร่นะ
93
อันนี้90กว่าคนแล้วทีนี้เรามีอยู่100เบอร์นะครับไหนน้องยีนโชว์หน่อยครับ นี่นะครับแล้วน้องยีนจะเป็นคนปิดตานะครับปิดตาแล้วก็เอา
100
เมจิกใช่ไหมครับเอาเมจิกจิ้มเบอร์เลยนะครับ
แต่น้องยังเปิดไม่ได้เลยเนี่ยพ่อ
นี่2รางวัล2รางวัลโอเค2รางวัลนะเราจะจิ้ม2ครั้งเท่านั้นเดี๋ยว
เปิดให้หน่อย
พ่อจะอันนี้ให้นะเดี๋ยวจะปิดตาก่อนปิดตาน้องโดยใช้ผ้ายักษ์ <laughs> ผ้ายักษ์ปิดตาเฉยๆเราไม่ต้องปิดแน่นก็ได้เพราะว่ายังไงก็สุ่มมั่วๆอยู่แล้วโอเคนะครับ
ครับ
เห็นไหมครับ
ไม่เห็น
ไม่เห็นอันนี้กี่นิ้ว กี่นิ้ว
ไม่รู้
โอ้ยโอเค นี่นะอันนี้คือกระดานนะครับ
อ่ะไม่จริงอ่ะ
เมจิกเดียวก่อน อันนี้คือเมจิก
ไหนอ่ะ
โอเคเราจะจิ้มเลย
น้องจิ้มมั่วนะ
ก็จิ้มมั่วครับแต่ว่าจิ้มแค่1ครั้งก่อนนะครับเดี๋ยวพ่อจะบอกให้จิ้มนะ จิ้มเดี๋ยวพึ่งนะ จิ้มเข้าไปจึ๊กแบบแรงแรงแรงแต่ไม่ต้องแรงมากนะครับ1จิ้มนะเอาขึ้นมาก่อน เราจะกลับด้านด้วยอ่ะเพื่อความ ยุติธรรมนะเราจะกลับด้านมั่วๆเลยอ่ะด้านมั่วๆเลยนะครับ แล้วนะพึ่งนะครับ เราจะเอาถือไว้ดีกว่าเพราะว่าถ้าวางไว้มันจะตรงกลางเกินไป อ่ะ
น้องหลับตาอยู่นะ
โอเค1 2เอาจิ้มเลย ปึ๊บโอเค47 47นะ นี่นะครับ
แล้ว
นี่น้องจิ้มโดน47 นะครับ
ไหนอ่ะ
อันนี้ครับ
ทีบ
47
ที่ดีมากน้องจะถู
จิ้มมั่ว
น้องขอถูๆด้วยนะ
47นะครับอันนี้รางวัลที่2นะเป็นคนที่ไม่เคยสักนะครับ อีกอันนึงหลับตาไว้ หลับตาไว้เดี๋ยวเอานี่อันนี้ เดี๋ยวนะครับ จิ้มเลยจิ้มเลย มันอยู่กึ่งกลางอ่ะ
ไหน
31กับ32น้องชอบเบอร์ไหนน้องชอบเบอร์อะไร
น้องชอบ
31โอเค อันนี้31นะครับอันนี้รางวัลที่2นะอันนี้รางวัลที่2
ใช่ใช่ใช่น้องอยากได้ด้านธรรมดา
โอเคแล้วทีนี้ก็
ด้านนี้เขียนยากพ่อ
เดี๋ยวพ่อเปลี่ยนให้ ได้ละ อันนี้ก็จะเป็น เบอร์ที่ รางวัลที่1นะครับรางวัลที่1อันนี้รางวัลที่1นะก็คือคนที่เคยสัก กับผมนะครับน้อง
ปิดแน่ๆหน่อยน้องมองเห็นนะ
เอาน้องก็หลับตาสิครับ <coughs> หลับตาไว้ เมจิกไป หลับตาไว้นะ <laughs> ทำให้มันยากทำไมวะเนี่ย
กระดาษอยู่ไหนเนี่ย
เพื่อความยุติธรรมเพื่อความยุติธรรมนี่ไงกระดาน
กระดาษอยู่ไหน อ๋อ
เดี๋ยวพ่อจะทำให้ ยกมือขึ้นไม่ต้องเอาอันนี้นะครับ จิ้มลงมาเลย โอเค54 54นะครับวันนี้54นะ54แล้วก็อีกหนึ่งเบอร์ ปิดตาแล้วก็ตับตาไว้ พอลงมาเลย มันทำมันให้มันเป็น54อันเดิมล่ะ
ไม่เอามันไหน
เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่หลับตาหลับตาปิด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 
เอาไปโดน
โอเค
เดี๋ยว 67 67นะครับ
67 67 67นะครับวันนี้67กับ54นะ ทีนี้เรามาดูกัน ว่า เป็นใครบ้างนะครับ <laughs> ทีนี้นี่คือหน้าจอนะครับหน้าจอ เราจะไปนับไปเลยนะครับว่า รางวัลที่2ก่อนนะรางวัลที่2ก็คือ นี่นะครับ31กับ47นะครับคอมเมนต์ที่31กับ47คอมเมนต์ที่31ก็คือ1 2ไงนะคิดว่า2กว้างหน่อยกว้างหน่อย ปึ๊บ ปึ๊บ เดี๋ยว31 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25
26 27 28
26 27 28
29
29
30
30 31 นะครับ
33 33และ33
ฟ้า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 นะครับฟ้าฟ้า ฟ้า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 31 31นะครับฟ้าฟ้าฟ้านะครับ
ฟ้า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  ฟ้าฟ้า
ฟ้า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  ไหนเมจิกอยู่ไหนลูกมาพ่อห้องพ่อยืมก่อน
อยู่กับพ่อไง
อ๋อเจอแล้ว31แล้วก็47 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47นะครับ โอ๊ตโอ๊ตโอ๊ตเสือกโอ๊ตเสือกโอ๊ต แต่เดี๋ยวผมจะไปดูอีกครั้งหนึ่งนะ47นะครับ
โอ้เสีย47 47จอยบอเต็
ชื่อเฟซก็เปรี้ยวดีนะครับเปรี้ยวเหลือเกินอันนี้คือรางวัลที่2นะ ทีนี้มารางวัลที่1รางวัลที่1คือคนที่เคยสักกับเรานะครับก็คือ54กับ67นะครับ54กับ67 54 67อ่านที่1
5467
54 67เดี๋ยวนะ นี่เกมที่1นะครับ มี63คนคอมเมนต์63คนนะครับ54 1 2 3 4 5 6
5 7 8
7 8
9
9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 53 54นี่มันไม่ได้นะ ก็54รัตดาไม่ได้นะครับเพราะว่าอันนี้เป็น53แล้วคนเดียวกัน ก็เป็นของเสียโอมนะครับเสียโอมไหน เสียโอมโอเคเสียโอมนะครับได้54นะครับอันนี้จะให้ใครสักก็ได้นะรางวัลที่1เนี่ยจะให้ใครสักก็ได้ เสียโอมนะครับ
โชว์ก็ดูดี
เอาให้ใครก็ได้รางวัล ให้เสร็จในครั้งเดียวนะครับสักรูปอะไรก็ได้ให้เสร็จในครั้งเดียว แล้วก็67 54ที่เสียโอม54 55 56
5 6
เฮ้ยมันมีแค่56เอง ลียิน
อะไรนะ
56เองจับไม้ เสียโอมได้1แล้วนะแล้วก็ อีกกันด้วยไงลียินจับไม้เลย
ครับ
โอเคได้ยินจับไมค์เลยครับ
ชอบหนาๆหน่อย
อ่ะ ได้ยินจิ้มไมค์เลย เดี๋ยวนะอ่ะปากกาไป จิ้มมาทางนี้ โอเค9นะครับได้ยินจิ้มมาที่9ที่9ที่9 9 9 9นี่นะครับ นี่นะเบอร์9นะครับรียินจิ้มไปที่เบอร์9อ่ะ ทีนี้เรามานับใหม่ว่าใครอยู่ที่คอมเมนต์ที่9 เดี๋ยวเราเพิ่งลุกขยับไปครับ
ไป ไปสุดท้ายก่อน
ดีคอมเมนต์ที่9นะ คอมเมนต์ที่9คอมเมนต์ที่ 9
ลึกก่อนหรือเปล่าลึกก่อน
ฟืบ คอมเมนต์ที่ 9 1 2 3 4 5 6
หนึ่ง สอง หก เจ็ด
7
แปด
8
เก้าคนนี้เหรอ
9นะครับน่าจะเป็นน้องแพมนะน้องแพมน้องแพม สุภัตรานะครับน้องแพมนี่เอง น้องแพมสุภัตราสุภัตรา สุภัต
ต่อตา
ตรา นะครับโอเคได้รางวัลได้2คนนะครับได้2คนเรียบร้อย2รางวัลนะครับ เรียบร้อยนะครับก็เป็น รางวัลที่1ก็เสียโอมกับน้องแพมสุภัตรานะครับ แล้วก็ รางวัลที่2ก็ชื่อฟ้าฟ้านะครับกับ
ดูดิ
โอ๊ตเสือกนะครับโอ๊ตเสือก <laughs> โอเคตามนี้นะครับตามนี้ สวัสดีครับด้วยครับน้องยิน
สวัสดีครับ
ครับผม
ทุกเพื่อนทุกท่านไปฟังไปดูคลิปของพี่ด้วยนะของน้องพี่น้อยด้วยนะครับ
<laughs> ครับผม